วันนี้หิวข้าวจังเลยนะพวกเราเราจะไปกินข้าวที่ไหนกันดีนะ เดี๋ยววันนี้ฉันนะจะไปกินขนมเค้กสตรอเบอรี่ล่ะ
เออ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกพี่เอก
แต่แบบว่าฉันอยากจะไปว่ายน้ำมากกว่าอันนั้นรถไอติมมา
โอ้โหดูวุ่นวายมากเลยนะวันเนี้ย
วุ่นวายตรงไหนก็แค่มีพี่ฝนหลายคนแค่นั้นเอง
พี่ฝน10คนนี่เยอะเกินไปแล้ว
จะเยอะเกินไปที่ไหนใช่ไหมพวกเราใช่แล้ว
ใช่แล้ว
พี่เอกคิดว่าตอนนี้งงไปหมดแล้วเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนมีวิธีที่จะทำให้พี่เอกไม่งงแล้วล่ะ
วิธีอะไรกันเหรอพี่ฝน
วิธีนี้ไงเรามาแต่งตัวกันดีกว่านะ
หมายความว่าพี่ฝนจะแต่งตัวกันคนละสไตล์เหรอ
ใช่แต่งตัวไม่เหมือนกันไง
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้แยกออก
งั้นเอาอย่างนี้นะพี่ฝนคนที่เท่าไหร่ไม่รู้งั้นเธอพี่ฝนคนนี้ก็แต่งตัวเป็นคุโรมิก็แล้วกัน
ฮะให้พี่ฝนคนนั้นแต่งเป็นคุโรมิก็ไม่ซ้ำกับพี่ฝนแล้วนี่นะ
อ๋อน่ารักจังเลย
แล้วเราก็จะต้องเรียกเขาว่าพี่ฝนคุโรมิอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถูกต้องเลยล่ะ
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเหมียว
นี่ไงกระเป๋าน่ารักจังกระเป๋าที่เป็นอะไรนะ
กระเป๋าแมวอะเหรอ
กระเป๋าค้างคาวแมว
ตกลงก็เป็นค้างคาวหรือเขาเป็นแมวเนี่ย
<laughs> หรือว่าเขาจะเป็นกระต่ายหรือเปล่า
เขาเป็นกระต่ายด้วยเหรอเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้นะพี่ฝนโครามิแต่งตัวไปเรียบร้อยแล้วงั้นพี่ฝนคนต่อไปก็จะเป็นพี่ฝน My Melody
My Melody สีชมพูน่ะเหรอ
ใช่แล้วน่ารักหรือเปล่า
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเรียกง่ายดี
ฮะใช่แล้วถูกต้องเลยปุ๊กปิ๊ก
อ่ะพอเราเลือกแบบนี้แล้วอ่ะแล้วพี่เอกแต่งตัวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกมีอยู่คนเดียวไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ
อ้าวอยากลองเปลี่ยนดูบ้างอ่ะ
อ๋อแบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนี่ไงพี่ฝนแต่งตัวมาเรียบร้อยมีรองเท้าเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าแล้วด้วย
ว่าแต่ว่าพี่ฝนคนอื่นๆจะทำยังไงต่อล่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวใหม่ก็แล้วกัน
โอเคก็จะเป็นคนละสไตล์กันไปเลยแต่เป็นพี่ฝนนี่เอง
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่านะครับนอกจากวันนี้เราจะแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ไม่เหมือนกันแล้ว
นายนี่เก่งมากเลยจอร์จ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยปุ๊กปิ๊ก
เอายังไม่ได้พูดเหรอ
ฉันกำลังจะพูดต่อว่าก็ลองแต่งห้องให้ดูไม่เหมือนกันดีไหมล่ะครับ
นั่นแหละที่ฉันกำลังจะพูดกับนายอ่ะเหมียว
เดี๋ยวก่อนเป็นความคิดที่ดีมากเลยนี่ไงมีกล่องของขวัญที่เราได้รับมาฟรีคราวที่แล้วเรามาแต่งห้องกันดีกว่า
โอ้โหเลือกไม่ถูกว่าจะให้ใครอยู่ห้องไหนเลยเนี่ย
นี่พี่ฝนจะอยู่ห้องสีชมพู
แล้วพี่ฝนอีกคนนึงอ่ะ
พี่ฝนอีกคนนึงก็จะอยู่ห้องสีม่วง
ต้องเรียกว่าพี่ฝนคุโรมิใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นยังเหมือนกันอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนสีผมนิดหน่อย
เปลี่ยนสีผมด้วยเหรอ
ใช่เปลี่ยนสีผมด้วยแล้วก็ต้องเลือกเสื้อผ้ามาเพิ่ม
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนคนนี้พี่เอกหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกครับ
เดี๋ยวก่อนนะมีพี่เอกหลายคนเหรอ
มีที่ไหนล่ะผมคนเดียว
คนเดียวงั้นเหรอ
ฮะ มีพี่เอกหลายคนได้ไงไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นเหรอ
ยังไม่เคยเห็น
โอ้งั้นหมายความว่าใน Avatar World เนี่ยนอกจากจะมีพี่เอกคนเดียวแล้วยังมีพี่ฝนหลายคนยังไง
งงไปหมดแล้วพี่ฝนตอนนี้รีบหาชุดก่อนดีกว่า
อาจจะมีพี่เอกหลายคนอยู่ที่อื่นก็ได้นะ
เคยเห็นแต่คนที่หน้าตาคล้ายๆพี่เอกที่เขาขายอาหารน่ะ
จริงเหรอ
จริงที่เขาขายอาหารแต่ว่าตาจะเป็นคนละแบบกันเนี่ย
อาจจะมีพี่เอกอีกหลายคนก็ได้แต่ว่าตอนนี้นะพี่ฝนขอเลือกเสื้อผ้าก่อนดีกว่า
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กเบอร์จอร์ดมาดูอะไรนี่แล้ว
เสียงรถใครขับผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย
รถหน้าบ้าน
รถหน้าบ้านเราเหรอ
ใช่แล้วเพราะเราออกมาที่นอกถนนออกมาในเมืองแล้วก็จ้องมีรถผ่าน
บูบูบู
<laughs> นี่ฉันเปลี่ยนอันนี้แล้วเขาเรียกว่าคอนแทคเลนส์
เปลี่ยนคอนแทคเลนส์ให้กลายเป็นแต่ละสีของตัวเองอะเหรอ
ถูกต้องแล้วจะได้จำได้ไง
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
เห็นไหมบอกแล้วพี่ฝนแต่งตัวมาแบบนี้สวยแน่นอน
เอาละพี่ฝนอะไรนะ My Melody กับพี่ฝนคุโรมิเราจะไปทำอะไรต่อดีเนี่ย
นี่ไงเราก็จะไปแต่งบ้านไง
แล้วได้ของครบแล้วใช่เปล่า
ไม่น่าจะครบนะพวกเรา
ไปไหนต่อเนี่ย
นี่ไงเสื้อผ้าร้านนี้สวยมากพี่ฝนอยากได้มาตั้งนานแล้วเก็บกลับบ้านดีกว่า
ไม่รู้ว่าพี่ฝนคนไหนอยากได้กันแน่นะเนี่ย
<laughs> ทั้งสองคน
โอ้โหนี่มีที่คาดตาสีชมพูด้วย
ใช่แล้วก็มีนี่เลยกิฟต์ติดผม
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เห็นไหมบอกแล้วคราวนี้นะเราเลือกของได้แบบตามที่เราต้องการคนละสีไปเลยนะขอบอก
ตอนเนี้ยฉันกำลังงงมากเลยนะเหมียว
งงเรื่องอะไรแล้วปุ๊กปิ๊ก
ฉันไม่รู้จะหันไปทางไหนดีมีแต่พี่ฝนพี่ฝน
อ๋อความจริงแล้วมีพี่ฝนเยอะกว่านี้แต่แบบว่าวันนี้เก็บมาก่อนสองคน
พามาแค่2คนที่เหลือเก็บไว้ที่บ้านก่อน
ใช่ใช่ใช่นี่เราได้ของแล้วมีกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าเราแวะมาที่นี่บ้างดีกว่า
มาทำอะไรมาตุ๊กตาเหรอ
ใช่ตุ๊กตาประจำตัวมีอยู่ในของด้วย
มียูนิคอร์นกับคุณหมีใส่เสื้อสีม่วงอ่ะ
น่ารักจังเลยนี่มีโคมไฟที่เราอยากจะได้มาตั้งนานแล้ว
โคมไฟนี่ก็เท่ดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
โคมไฟสีชมพู
แล้วก็เอากล่องอะไรไปนั่นน่ะ
กล่องโคมไฟอีกเยอะแยะมากมายที่นี่มีให้เลือกเยอะ
อ๋อนั่นไงเลือกโคมไฟตามแบบแล้วนี่เปลี่ยนสีผมกันมาตอนไหนเนี่ย
เปลี่ยนสีผมเมื่อกี้นี้ไง
ฮะเปลี่ยนไปตอนไหนเนี่ย
เปลี่ยนไปตอนเมื่อกี้นี้ไงพี่ฝนกำลังนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะฉีดสเปรย์เปลี่ยนสีผมเป็นสีชมพูแล้วก็สีม่วง
มาตะกี้ฉันสังเกตเห็นว่าที่มุมห้องน่ะ
ทำไมอ่ะ
มุมห้องที่เราแวะไปซื้อของนะมีคนที่หน้าตาคล้ายๆพี่เอกด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงเขายืนเลือกของอยู่
จริงอ่ะ
ไม่เชื่อลองเลื่อนย้อนกลับไปดูในคลิปเมื่อกี้ดิ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนสงสัยแล้วว่าจะต้องมีพี่เอกอีกหลายคนแน่นอน
เรื่องนั้นช่างก่อนเถอะพี่ฝนจัดห้องก่อนดีกว่า
อ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนจัดห้องฝั่งนี้ให้กลายเป็นห้องสีชมพูนะ
เริ่มจากห้องสีชมพูก่อนนะพี่ฝน คุโรมิเอาไว้ทีหลัง
My Melody
My Melody ก่อนคุโรมิไว้ทีหลังนะ
เริ่มสับสนอีกแล้วนะ
ก็งงๆชื่อตัวละครด้วยแหละนี่โอ้โหไปขนมาจากไหน
นี่คืออุปกรณ์แต่งหน้าเล็กน้อย
เห็นตอนไปซื้อหยิบมานิดเดียวทำไมเต็มไปหมดเลยเนี่ย
หยิบมานิดเดียวที่ไหน
โอ้โหพี่ฝน
นี่ไงนี่เราจะต้องแขวนเสื้อผ้านี่น่ารักจังพี่ฝนชอบเสื้อตัวนี้นะ
ตัวไหนอ่ะ
ทำไมแขวนไม่ได้
แขวนไม่ได้เพราะว่าที่เต็มเปล่า
ที่เต็มหมอนี่แขวนได้แล้ว
งั้นก็พับไว้ก็ได้นี่นะ
น่ารักจังเลยเสื้อผ้าแบบนี้สวยๆนะ
บูบูบูบ
ในหูลังจากนั้นนะพี่ฝนก็จะต้องมีการแขวนกระเป๋าที่เป็นสีของ My Melody นิดหน่อยนี่สติกเกอร์สวยๆ
นี่ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าอยู่ครบ10คนนี่จะเป็นยังไง
<laughs> ทำไมอ่ะ
ว่าเยอะเกินไปเดินเข้ามานี่ห้องละสีเลยนะเนี่ย
ใช่ห้องละสีเงาวันนี้สีม่วงแล้วก็สีชมพู
นี่ช่วยเอาของออกไปก่อนฉันมองไม่เห็น
ว้าวดูนี่สิโต๊ะคอมพิวเตอร์สวยจังเลย
พอเปิดปุ๊บนี่ออกมาเต็มเลยอ่ะ
ใช่ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะพวกเรา
แล้วอันนี้ห้องของใครอ่ะตรงเนี้ย
พี่ฝนครับจอร์จอยู่ข้างหลังมีใครมองเห็นบ้างครับ
จอร์จไหนก็ออกมาสิ
ฉันออกไปไม่ได้ฉันติดโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ
พี่ฝนช่วยขยับจอร์จออกมาที
นี่ไงออกมาได้แล้ว
ต่อไปก็เป็นพี่ฝนคุโรมิละ
ฉันยืนรออยู่ตั้งนานคราวนี้ถึงตาฉันได้จัดห้องเป็นแบบสไตล์สีม่วงแล้วล่ะนะ
จัดได้เลยแล้วฉันช่วยเพราะว่าสีม่วงฉันถนัด
โอ้สุดยอดไปเลยปุ๊กปิ๊กงั้นเอาอย่างนี้
<laughs>
เราช่วยกันจัดห้องดีกว่า
ไหนบอกสีม่วงสีน้ำเงินทำไมอ่ะ
นี่ไงฉันกำลังหาสีม่วงอยู่
ไม่มีมีแค่น้ำเงินแฮะ
นี่ไงเจอแล้วอยากจะบอกว่าห้องฝั่งนี้เนี่ยนะติดกับเขาเรียกว่าหน้าต่าง
นั่นประตูออกไม่ใช่หรอ
หน้าต่าง
นั่นหน้าต่างเหรอ
ใช่หน้าต่าง
อ๋อหน้าต่างก็หน้าต่าง
นี่ไงหลังจากนั้นนะเราก็จะเปลี่ยนสีโคมไฟแบบนี้เท่ชะมัดเลยใช่ไหมล่ะปุ๊กปิ๊ก
ก็ดีนะว่าแต่ว่าของที่เอามาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนกันแน่เนี่ย
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่แบบว่าดูนี่สิฉันมีโต๊ะคอมพิวเตอร์แล้วก็มีเก้าอี้ gaming เป็นของตัวเองแล้ว
อ้าวแล้วไหนบอกแกใช้สีม่วงนี่สีเรนโบว์เลยนี่นะ
เรนโบว์ที่ไหนนี่สีม่วงเยอะกว่า
สีม่วงเยอะกว่าก็เลยเหมาว่าเป็นสีม่วงใช่งั้น
<laughs> มาเดี๋ยวพวกเราช่วยกันจัดของดีกว่านะ
นี่พาฉันออกไปก่อน
ออกไปไม่ได้แล้วปุ๊กปิ๊กเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปชีวิต
ตลอดไปชีวิตได้ไงหลบหน่อยดิฉันมองไม่เห็นน่ะ
นายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ข้างหลังนี่ไง
ฉันก็มองหานายไม่เจอเหมือนกันนายหายไปไหนแล้ว
ฉันอยู่ข้างหลังเนี่ยเมื่อกี้ยังยืนอยู่เลยอ่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวฉันตัดอันนี้ก่อนรูปภาพ
รูปภาพอะไรเหรอพี่ฝน
น่าจะไม่ใช่รูปภาพเป็นอะไรสักอย่างเป็นคริสตัลหรือเปล่า
อันนั้นมันโมเดลไม่ใช่เหรอ
โมเดลเลยเหรอ
โมเดลกระดาษอะ
โอ้น่ารักจังงั้นเอาอย่างนี้นะหลังจากที่พวกเรานั้นนะจัดห้องเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าห้องไหนห้องไหนสวยกว่ากัน
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันอยู่ข้างหลังอย่าบังฉันดิฉันออกกล้องไม่ได้
อ๋อสุดยอดไปเลยพวกปิ๊กนายนี่แต่งตัวไปด้วยเลยงั้นเหรอ
ก็เมื่อกี้เห็นหยิบกันอยู่ฉันก็เลยหยิบเนี่ยมาครอบหัวเลยเท่
พี่ฝนคิดว่านะทั้งสองห้องก็สวยเหมือนกันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะสวยเท่ากัน
นั่นน่ะสินะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยได้ห้องสีชมพูแล้วแถมมีห้องสีม่วงสุดสวยด้วยนะ
บ๊ายบาย